สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยนะครับผม ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู ผลสรุปและดูแนวทางกันครับ ต่องวดก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เช่นเคยครับผมเราก็ใช้ตัวรูดของ มัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับ มาเช็คดูว่า ครับผมเข้ากี่ครั้งนะครับ2กับ3นะครับเลขราชวางไว้2กับ3ตัวรูดนะครับ เข้า2ไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง นะครับผม2เข้า3ครั้งนะครับผม3ครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะครับผม3เข้า4ครั้งนะครับผม เท่ากับ7ครั้งนะครับตัวรูด หุ้นรอบโลกไปเข้าที่ฮานอย7ครั้งนะครับ ก็ยังคงเดินดีต่อเนื่องครับผม มาดูครับผมส่วนของฮานอยนะครับตระกูลฮานอยทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ขึ้นชื่อว่าฮานอยใช้ตัวนี้นะครับผม นะครับเน้นตรงนี้ ก็มาดูครับผมมัดรวมฮานอยรูดวางรูดไว้4กับ8นะครับผม4เข้ากี่ครั้งครับ4มา1ครั้ง2ครั้ง นะครับ4มา2ครั้ง8ครับ8ไม่มานะครับวันนี้นะครับผม8ไม่มานะครับผม เข้ากับเข้ารูด2ครั้งนะครับผม นะครับ มาดูครับผม นะครับผลของฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก13372นะครับผม เข้าไปที่2772หุ้นรอบโลกนะครับตรงนี้นะครับ เข้ารูด3เบิ้ล33ตรงนี้นะครับผม นะครับ แตกบนล่างนะครับผมเข้าบนล่าง ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก02906นะครับผม นะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับผมคู่เจาะไม่เข้า ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก76724นะครับผม เข้า24ตรงหุ้นรอบโลกตรงนี้ครับผม นะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก66004นะครับผม ก็เข้าไปที่0440นะครับคู่เน้นคู่เจาะของเลขราชตรงฮานอยนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผม FC ฮานอย VP ครับผมผลที่ออก03 053 36ครับผมก็เข้า นะครับ3553นะครับหุ้นรอบโลกบนนะครับ แล้วเข้าคู่เน้นคู่เจาะ3663นะครับผม ล่างนะครับ ครับผมก็ เข้าไปทั้งหมด6คู่เจาะนะครับผมนะครับ เข้าฮานอยนะครับ40ปกตินะครับผมคู่เน้นคู่เจาะนะครับผม นอกนั้นก็ไปเข้าที่หุ้นรอบโลกนะครับเข้าคู่เจาะคู่เน้น1คู่นะครับในฮานอย นะครับ มาดูต่อครับผมวันที่24เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขหน้า นาคราช พรุ่งนี้วันที่24นะครับผม24นะครับ มัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับ มัดรวมหุ้น รอบโลก นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผมหุ้นรอบโลก นะครับ วางรูดไว้5กับ6นะครับผม นะครับ ครับผมก็มี5 59 58 52นะครับผม58 59 59 58 54 53 52ครับ ครับผม69 68 64ครับผม63 62 60 50 57 56 51ครับผมนะครับ FC มัดรวมหุ้นรอบโลกครับผม มัดรวมฮานอยนะครับผม มัดรวมฮานอย ครับผมเลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม ฮานอย1กับ7นะครับผม ก็มี72ครับผม73 74 70 78 12 13 14 10 18ครับ79 19 67 61 71ครับ นะครับผม เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VP นะครับผม มาดูครับผมเลขขนาดเน้นตัวไหนให้นะ หุ้นรอบโลกเลขนาคราชเน้นไปที่ 5352 6463 5756 นะครับ ส่วนหุ้นฮานอยนะครับผมเน้นไปที่ 7078 1071 1967 นะครับผม เอาละครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยครับผมนะครับ ท้ายนี้นะครับผมเลขราชขออวยพรให้ ทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ